พบกันอีกแล้วครับไต่แรงครับไต่ระดับนะครับ พบกันตัวเต็งมหาวิทยาลัยนะครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนเก้าปีหกแปดนะครับวันนี้ เราหมากหงายเดินหลังนะครับผม ห้าแต้มมาตรฐานห้าแต้มนะครับขึ้น ไปแล้วยังไม่เข้ากองโจรครับเข้าโจรไปแล้วครับผม คู่ต่อสู้ขึ้นมา เราต่อออกไว้ก่อนนะครับ อืม ขึ้นไปนะครับลองฐานขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้เข้ากินเราก็ต้องไปที่สิบเจ็ดก่อนหนีไปก่อนนะครับผม แทรกอีกไหม ไม่แทรกนะครับ แต่ลุดหน้าเข้ามาหาเรานะครับ นี่เราก็แทรกขึ้นไปนะครับ เปิดขึ้น หมายเลขสิบ ต่อขึ้นหมายเลขสิบสี่นะครับ ต่อขึ้นมา พอจะสู้ก็เข้าไม้นี่ เราก็แบบง่ายๆนะครับต่อขึ้นไปเพื่อจะต่อเข้าฮอตนะครับผม ก็จะสู้ เป็นรองนะครับตอนนี้เราก็ มุ่งหน้าเข้าฮอตนะครับ ไปแล้วครับก็ฮอตยี่สิบเจ็ดนะครับ พลาดกันง่ายๆครับผม ถ้าหลุดก็ฮอตก็เรียบร้อยนะครับผม นี่ให้กินเลยนะครับ เข้าตาสามสองกินสองยึด สายแปดไว้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมยกธงไป เช่นเคยนะครับ พบกับกระดานที่สองครับเราหมากความเดินก่อนนะครับลุดหน้าขึ้นไป คู่ต่อสู้ต่อตัดหน้าเราขึ้นไปใหม่นะครับผมเอาใหม่ยี่สิบสอง ไปขวาที่นะครับ ขึ้นขวาไปอีกนะครับ ไปครับลุยข้างขวาก่อน ไปขึ้นไปเสริมฐานอีก ขึ้นไปเสริมฐานอีกครับ ก็จะสู้ยกมาดักไว้เราขึ้นข้างไปนะครับ ขึ้นข้างไป ก็จะสู้ออกข้างได้โอกาสของเรานะครับ มานี่เลยเตรียมยิงสอง โอ้ยอมเส้นนะครับผม เพื่อรักษาตัว ลูกเบี้ยไว้ เส้นมาอย่างนี้เราขึ้นฐานไปเลยครับ อืมเอาต่อไว้ก่อนครับผม ต่อไว้ อ่าแทรกเข้ามากินไปครับก็ฮอต อ่าไม่ต้องสนใจครับก็ฮอตไป อือหือบังคับให้เข้าฮอตตากลาง เข้าฮอต จำเป็นต้องเข้านะครับ จำเป็นต้องเข้ากินอีกนะครับผม คู่ต่อสู้นี้ โอ้โหเราดักนี้ไม่ดีนะครับ ถ้าเขาเกิดมาสิบเจ็ดนี้เราเรียบร้อยนะครับก็แต่ก็ โชคดีที่เขาไปด้านโน้นนะครับก็ อาการเรียบร้อยต่อให้กินสองแล้วก็ ขึ้นมาดักไว้พอดีนะครับ เกือบพลาดไปแล้วครับผม คนเล่นอาจไม่เห็นนะครับ คนไม่เล่นเห็นชัดเจนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดี สวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณครับ